สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
หลายปีที่ความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าชายแฮร์รี่และสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 มีความตึงเครียด ทั้งสองฝ่ายได้แสดงสัญญาณของการปรองดองอีกครั้ง เหตุการณ์นี้ถือเป็นความเคลื่อนไหวสำคัญในราชวงศ์อังกฤษ เพราะความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกในครอบครัวพระมหากษัตริย์ ส่งผลต่อภาพลักษณ์และความมั่นคงของราชวงศ์ในสายตาประชาชนและสื่อมวลชน เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิลเคยสร้างความตึงเครียดต่อสาธารณชน ผ่านการให้สัมภาษณ์ที่เปิดเผยถึงเรื่องราวภายในราชวงศ์ทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง และแม้ในช่วงแรกจะมีความเหินห่าง ระหว่างเจ้าชายแฮร์รี่กับสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 แต่ล่าสุดมีข่าวว่าทั้งสองฝ่ายได้เริ่มติดต่อและพบปะกันมากขึ้นในโอกาสพิเศษหลายครั้ง ผู้เชี่ยวชาญด้านราชวงศ์มองว่าการปรองดองครั้งนี้มีความหมายลึกซึ้ง ไม่เพียงแต่เป็นการคืนดีระหว่างสมาชิกราชวงศ์แต่ยังเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความพยายามรักษาภาพลักษณ์ของราชวงศ์ให้เข้มแข็ง ในยุคที่สื่อสังคมออนไลน์มีอิทธิพลสูงต่อความคิดเห็นของประชาชนสำหรับเจ้าชายแฮร์รี่ การกลับมาปรับความสัมพันธ์กับสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 อาจเป็นขั้นตอนสำคัญในการสร้างสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวในสหรัฐอเมริกา และหน้าที่ของพระราชวงศ์อังกฤษ ขณะเดียวกันสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ก็แสดงความตั้งใจที่จะประสานความสัมพันธ์ภายในครอบครัว เพื่อให้ราชวงศ์ยังคงเข้มแข็ง และสอดคล้องกับค่านิยมของสาธารณชนในที่สุด การปรองดองครั้งนี้เป็นมากกว่าการคืนดีระหว่างพ่อลูกหรือครอบครัวธรรมดา มันสะท้อนถึงความซับซ้อนและบทบาทของราชวงศ์อังกฤษในยุคสมัยใหม่ ที่ต้องเผชิญทั้งความคาดหวังของประชาชน และความท้าทายจากสื่อยุคดิจิทัล